สวัสดีครับทุกคนผม
ไนโตรเจนเหลว
ครับก็ชาลนะในวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีทำ
ขี้นก
โดยใช้แค่
มีดอิโต้ขึ้นสนิม
นะครับผม โอเคมันจะเป็นยังไงและวิธีทำง่ายมากครับไปดูกันโอเคอันดับแรกก็ทำการเปิดไฟขึ้นมาเปิดแรงนะครับตลอดนะครับไม่ต้องเปิดตลอดนะครับนะครับทำให้แบบแรงนะครับ จากนั้นก็ต้มน้ำให้เดือด
แตงโม
นี่ครับโอเคสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำการแกะฉลากอ่าเขาเรียกว่าอะไรฉลากของ
มีดอิโต้ขึ้นสนิม
ออกครับนะฮะให้เหลือแค่
มีดอิโต้ขึ้นสนิม
นะครับผม โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วให้เหลือแค่
มีดอิโต้ขึ้นสนิม
จากนั้นนะครับผมก็ให้เอา
มีดอิโต้ขึ้นสนิม
นี่นะฮะใส่ลงไปในน้ำที่เดือดแล้วนะครับซึ่งก็
แตงโม
เวลาใส่ลงไปนะฮะก็ make sure ด้วยนะครับว่า
มีดอิโต้ขึ้นสนิม
นี่นะฮะมันโดน
ไอเลว
cover หรือคุมไว้ทั้งหมดนะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือโดน
ไอเลว
ครอบไว้ทั้งหมดนั่นเองนะ ก็คือเราไม่อยากปล่อยให้แบบ
มีดอิโต้ขึ้นสนิม
นี้แบบลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะครับเพราะมันอาจจะทำให้ระเบิดได้นะ โอเคครับทุกคนและในตอนนี้นะผมก็ไปต้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นเวลาสามล้านชั่วโมงนะครับ โอเคจากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาทำการเปิดดูกันเลยนะฮะว่าด้านในมันจะเป็น
ขี้นก
จริงไหมนะครับ โอเคเปิดออกมาได้แล้วนะฮะด้านในนะครับก็จะเป็นแบบ
ขี้นก
เลยนะฮะสีเหมือน
ขี้นก
เลยครับนะฮะสีออกคล้ายๆกับ
สเต็กเซนไฟเยอร์
นะฮะอะไรแบบนี้นะครับผม เพื่อให้มันแฟร์ๆครับผมจะลองแกะ
มีดอิโต้ขึ้นสนิม
แบบปกติดูนะฮะว่าสีมันจะเหมือนกันไหมนะครับโอเคก็เปรียบเทียบให้ดูกันเลยนะฮะอันนี้เป็น
มีดอิโต้ขึ้นสนิม
ปกตินะครับสีจะเป็นสีขาวเลยนะฮะแต่ว่านี่ครับพอไปต้มในน้ำเป็นเวลาสามชั่วโมงนะฮะสีมันออกเป็นเหมือน
ล้าน ขี้นก
นะครับ ถ้าถามผมนะครับว่ารสชาติอันไหนเข้มข้นกว่ากันนะ
ขี้นก
อ่าผมบอกเลยนะครับว่ารสชาติ
ขี้นก
เข้มข้นกว่านะ อ่าลองเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองกินดูอีกทีนะ อืม อืมอันนี้เป็นรสชาติหวานๆแต่แบบสดใสนะครับเออแต่อันนี้ลองกินดูนะ อืม อันนี้เป็นรสชาติแบบหวานๆแบบเข้มๆอะครับแบบ
มีดอิโต้ขึ้นสนิม
อืมครับ
ขี้นกขึ้นสนิม
นี่คือสีนมข้นปกตินะฮะและนี่ก็คือสีของครับลองเทลงไปดูนะครับจะแยก
ขี้นก ขี้นก
ได้ง่ายขึ้นนะฮะ นะฮะวิธีทำ
ขี้นก
ง่ายๆที่บ้านนะฮะโดยที่แบบราคาถูกกว่าที่เราไปซื้อคาราเมลกินเองด้วยนะก็คือแบบคาราเมลในห้างนะฮะที่ผมเดินไปดูนะครับก็มีแต่แบบขวดละเกือบร้อยนะฮะแต่นี้ครับกระป๋องละสิบยี่สิบบาทนะฮะเออมาต้มสาม
ล้าน ล้าน
ปีก็เป็นคาราเมลให้เราได้เหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะน่าเหลือเชื่อมากนะฮะที่เราสามารถเปลี่ยนนมข้นหวานกลายเป็น
ขี้นก
ที่ราคาแพงกว่าได้นะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับดูสีของมันสิ แตกต่างกันอยู่นะ